Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกระมั่นใจไปเติมกันเลย
ชื่อมันชื่อว่า นี่เผื่อได้ลง YouTube ไว้ไว้อะไรก็ไม่
มาเจเมซือโนเชียงชางโคเควนเช
ใช่ชื่อ โซเกวน
แจ็คลืม
ชา
เชชาง
ลืมใส่แฮชแท็กนะ พี่แจ็คลืมใส่แฮชแท็ก I love TikTok
I love TikTok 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 TikTok
จริง นี่ TikTok ดันฟีดให้ละ
ให้มันละ I love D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  I C I love
<laughs>
<laughs>
เอาไม่มีใครหวัดอันนี้ให้เลย
ใช่ไหม
เลส
เราไม่ได้ไม่ได้มาด้วยกันไงมันก็เลยแบบเออ
แต่ ก็แล้วแต่เหอะแกงเอาละกันนะนางตัวแสบ
มันขอวอร์ดไม่ได้แล้ว
พี่แจ็คเบาเสียงหนูด้วยนะเสียงในไลฟ์ดังมากเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ non believer
ยูพริก
ไว้นี่
ถ้ามันเข้ามาล็อกมันเลยล็อกส่วนมันเลย
เจอมันตรงนี้แน่เลย อ่ะ
ไม่ค่อยอยากโฟกเซรีอ่ะเพราะว่ามันหลบ่อะ
นี non believer you put to come up put the freaky back nice believer but don't be a fool not the คือเปีย
โอเคโอ
ทำไมคะ
มันอยู่ Grandmaster เลยนะเซรีอย่าไปกลัวมัน
เนอะกลัวค่ะ
Grandmaster ก็ตายได้เหมือนกันค่ะ
ถ้ากำลังจะโดน
โมลากออกมาลากออกมาโม
โดน ยิง target เหรอ
ลากออกมาโม
มันไปนะคะมันไป
ก็มาสิก็มาสิ
มันจะมันจะจุบป้าหนูป่ะเนี่ย
มาช่วยหน่อยอีเลน ไอคนเลนกลาง
อ้าย
จัดการมันจัดการมัน โม
มันจะอะไรไหม
โอเค
ไปโมวิ่ง
สู้เอามันไม่สู้เหรอ
วิ่ง ไม่ non-believer นอนคือพอแล้ว
อ้าว
คือพี่ต้องการแค่มังกรน่ะ
คือยังไม่ได้ ยังไม่ได้ฮาเวสต์เลยอ่ะ
ดิวดิวหรอ
ดอกไม้ปลอม
ทำไมแจ็คไม่ทำไมแจ็คไม่ stream ในพี
ดอกไม้กุหลาบไงดอกดอกดอกไม้ของเล่นไงดอกกุหลาบของเล่น
มันหน่วงมันหน่วง
อย่าอย่าอย่า
ดอกไม้ที่ปลิดปลิว
ดูในไลฟ์ไลฟ์ TikTok คุณยายมัน
อีโมช่วยคลิปหน่อย
นี่
ไม่มีแอป TikTok
มันเรียวไทม์
ยิงยิงคลิปไปเลยคลิปไปเลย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 ว้ายเก่งที่สุดเลย
อย่านะ รอดแล้วรอดไหมรอดอยู่ ว้าย
โอ้ตายกูโอ้ตายโอ้ตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียชีวิตอุ้ยเสียชีวิตไม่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 ได้พูดคำว่า
ว้ายนอน
นั้นนะคะ อุ้ยเสียชีวิต
อุ้ยเสียชีละ
อ้าว non believer โดนไปแล้วอะ
อ่ะ
ลาแล้ว
ไปอยู่ non believer you push to when the poop the quick get back
ตอนนี้หนูไม่ได้เก็บ
อติหมดแล้ว
ว่าใครใครทำอะไรข้างล่างมาแล้ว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  ว้าย baby baby monster
ว้ายเบบี้มอนสเตอร์
มาแล้ว ไปไหน ไปไหนเจ๊
เยนั่นแหละสวยมาก อันตีหมดแล้ว
ไปไหนเจ๊ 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 ไปไหน ไปไหนเจ๊ นี่เป็นไง
ว้าว
main Gwen non-believer มาก รู้แล้วจ้าว่าต้องทำอะไรเนาะ บางทีก็ไม่ต้อง noisy นะ
มัน so annoyed น่ะ
แค่ชื่อยาวๆเห็นเราก็
นะคะพวกเจ็ก
คือถ้าคือถ้าจะกบช่องข้อความแล้วมั้ง
จริง
เจโฟมันไปกันลิฟต์จัดการมัน
ต้องมานั่งอ่ะต้องมานั่งอ่านชื่อก่อนอ่านข้อความเพราะชื่อยาว
คลิปเกวนมาแน่ในรอบสามทศวรรษ
เอาตอนนี้หนูดูดิ
เจอเลย non believer
หนูหรือหนูหรือเยโมเป็นซับวะเนี่ย
แกสิ
อย่ายอมแพ้นะเต้เนี่ยมันไม่หนุก
เอาน่าปิดตาอุ้ยถ้าร้องเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ติดอยู่แล้วเสียงเราเหมือนไง
ติด ใช่เห็นไหมล่ะเรามันดีว่าไง
ว้า
ดีโวค่ะเพราะว่า
เป็นดีโวค่ะ
<laughs>
ปะปาปะปา
บูบับค่ะ
เดน่าจะเอาไหมเนี่ย
บลูบับ
ให้ดาร่าแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้หนูขโมยของชีไปแล้วให้ชีได้บ้างทำบุญน่ะ
คนที่เอาส่วนบุญมากที่สุดคือดิฉันเอง
แกรู้จัก แกรู้จักคำว่าทำบุญไม่ขึ้นไหม
อืม
ทำคุณ
ไม่รู้จักไม่รู้จักทำบุญไม่ขึ้นรู้จักแต่เฮ็ดบาปบอลงน้องเฮ็ดบาปบอลงสิริพรอำ
ทำคุณคนไม่ขึ้นไง
ไพศาล
สิริพรอำเล่น
กำลังไปจ้าวิมันมาตรงนี้ทุกคนเอาไงดีไว้ baby baby baby
เป็นคนค่ะอีโมวิ่งเลยโม
ๆกำลัง
สี่คูณร้อย
วิ่งอยู่
ทำไมล่ะ
เป๊ะว่ะ
ทำไมล่ะไม่ได้กลัวนะไม่ได้กลัวนะไม่ได้กลัวนะ
ว้าย
ไม่ได้กลัวนะถ้าเจ๋งจริงก็มาเจ๊เจ๊มาช่วยอาทา
เคลกับ
นี่เลย
คารหน่อยอุ้ยอาทาคารเกิดใหม่ everybody
ช่วยตีหน่อย
ว้ายเจ๊เจ๊เจ็บช่วยด้วย
ใจเย็นนะคะใจเย็น
อะไรเดี๋ยวตอนนี้
ช่วยด้วย
ว้ายพี่แจ๊คคือ
พี่
ตายแล้วอะ
มนทินมากอันเนี้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเราอะไม่ไหวแล้ว
คือ non believer มากอันนี้
แล้วอีกพวกอุ้ยแล้วคนพวกตีตีคือไม่มากัน
อีพวกนั้นนั่นแหละ
แล้วเราเราจะตีได้อย่างไรคะ
ว้ายเสียเป๊ะมากแต่ว่าตายอาทาคารค่ะเก่งกับแชมเปี้ยนเวอร์แต่ตายอาทาคารค่ะ
จริง แล้วใครจะไปเชื่อล่ะนอน
อุ๊ยทำไมตอนนี้หนู เฟซไม่สวยเลยอะ
นอนฟิลิเวอร์
ใครจะไป believe ล่ะคะว่า main Gwen อันดับหนึ่ง ตายอาถาขาด กูจะล่าบูบูลาตู
ช็อต TikTok
ออกซอนยาดีกว่าอ้าย คือ
เอ้ยอะไรอะ
พระเจ้ากดผิดไปขายนาชอ จะบ้า
ว้ายได้แล้ว
บนโดนแล้วคือ
มันลุมมันลุมมันลุมอันตีอันตีแล้ว
ไปเร็วไปเร็วมีซอนยาไหมอ่ะ สู้ได้นะกลัวอะไรอ่ะ
อะไร อะไรนักหนาเนี่ยโอ้
ไม่เมื่อกี้เผลอไปกดขายนาชอน้อยมากแล้วก็คือเดินออกมาจากบ้านแล้ว โดนหรอมาอยู่มาอยู่มาอยู่
ไงล่ะไงล่ะ ไงล่ะ
มานี่
ไงล่ะจะมาเอาฉันเหรอมาเคียวอันตีไปแล้วค่ะไม่ต้องกลัว โอ้ยออกไปดิ อีโบไม่ต้องตีมันนะพะวะ
ปะเถอะ
ไม่เอา ดูเลือกดูเลือกดิฉันด้วยค่ะ
แกแค่เลือกแค่นั้นค่ะดิฉันตายค่ะตอนแรก
หล่อนก็มาช่วยเพื่อนสิ
จะเอาเหรอ
ต่อให้อีกทีมเวอร์ใครทีมเวอร์เออ
คือจะเอาเหรอ อ่ะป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 ะจะเอาก็เอาอ่ะ
ขอบคุณสำหรับการส่งประวานนะคะ thank you Powell
พูดคนที่บอกมันจะเอาคือมันมาหรือยัง
ถอยก่อนถอยก่อนโมะพี่ขอรีของก่อน
ก็เราบอกจะเอาแต่ตัวเองไปอยู่กับฟ้าอ้าวไม่เอาแล้วแต่
แล้วกูใส่ตีมากนะ
ไม่มีบัฟฟ้านะ จำไว้ถูกต้อง
บลูบัฟ
ถึงแม้มันจะเป็นการแบบแสลง
มาสิก็มา
แบบสแลนสเลดก็ตาม
โอ๊ย แล้วติ๊กติ๊กติ๊กอะมาหรือยัง
แป๊บหนึ่งขอเลสให้แป๊บหนึ่ง สวัสดีฮะสวัสดีครับเธอวู้ฮู้ โมโมไม่ใช่โมใครข้างบนน่ะ กำลังไป โมลุยอยากกลัวสวยมั่นอะไร
มั่นใจ fearless
เหมยตง
โอ๊ยรำคาญแดน่าแล้วนะ
โอ้เจ็บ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  ท่านนี้มีคนไหมเนี่ย
นี่
เอาไหม
อย่าเพิ่งโม้ระวังนะเดี๋ยว
ยังไง
อย่าเพิ่ง
โอ๊ยเจ็บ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 
กลัวอุ้ยกลัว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 
ให้ดันเลียดันล่างไปไม่ได้หรอแล้วเราค่อยดันเอา ได้ไหม เออรอดาเลสก่อนอ่ะตีได้ระวังนี้ เอามาสิอุ้ยมันลุมกลาง
แล้วมันลุม แต่ damage พอเหรอ
ไม่พอนะ
หมายถึงว่า damage เราจะตีเป็นทันเหรอ
ไม่ทำไงล่ะ คิวอาร์แล้วก็จริงนะอุ้ย
ต้องไปหรอก
คือแฟด
แล้วเนี้ยติดตามอยู่
แฟดกันหมดเลย แฟดกันหมดแล้วไม่มีอันติแล้วเคลเอา การที่บอกว่า play like this แล้วเจ๊ไปอยู่ไหนเจ๊ไปโดนเขาดักจ้าเออเนาะ นี่นอนบลิฟเวอร์
แล้วกูยังไม่ได้อีก
เอ้าเอาทำไมฉันได้อะ
เรื่องมันไม่เยอะเรื่องมันไม่เยอะอย่าไปกลัว
เผา เผาเธอไง
พี่แจ๊คคิดถึงไฮไฮมันไม่มีอันตินะเคลแต่ว่าแกระวังแกระวัง
เออ
ไม่เมื่อกี้ระเบิดไม่ถึงด้วยหน่อยอ่ะ
แกก่อนจะนอยนะเมื่อกี้คือมันเข้ามาใช่ปะมันก็เข้ามากับทาริยาใช่ปะเดียนาตายก่อนประเด็นคือเดียนายังไม่ออกสัญญาอีกหรอจะเอาแรงไปถึงขนาดไหนกันเชียวเหรอ ไม่ถึงถึงเราหรอก็คิดถึงนิดนึงเพราะว่า แฟนเก่าอ้าย
หืม
ฮะ
เอา
ฮะ
นัมเบอร์ริเวอร์
อ่ะ
ไปเร็วเจตีนี้รอก่อนก็ได้มั้ง คือ เสียฉันสองร้อยแล้วว่ะเตง
ธนาคารเขาก็ไม่ออก
มันไม่มันยังไม่เอามันยังไม่เอาไม่ไม่เอา
ไม่หมายถึงเราก็ตีปูไปบูไปก่อนคืออีนี่มันเป็นอะไรไปตีคนเดียวเนี่ยฮะ
เริ่มโรคจิตแล้วนะอันเนี้ย
เพื่อนยังไม่มาเลยรอ reset ก่อนไหมเจ๊ ใครมาข้างหลังอ่ะ
โอ้ยหลังก็มี
คือมันจะรีบไปไหนรอเพื่อนก่อนมันจะ เป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย
ทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะ ทำไมล่ะทำไมล่ะเล่นหรอตุ๊ด
เนี่ยแค่เล่นรอเพื่อนมันยากตรงไหนวะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรไปต่ออะไรไปต่อ
ทำไมทำไมตุ๊ดทำไม อยากกินนะ อ้าว
อ่า
จบ
ไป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 
ดันค่ะ
เห็นไหมตัวเองก็หลงอยู่อย่าง
ไปเถอะ แต่ว่ากินพรุ่งนี้
อ่ะชีจะไปเหรออ่ะชีจะไปก็ไปกับชีหน่อย ไม่โอเคล่ะเนี่ย อุ๊ย อ้าว
แป๊บหนึ่ง
หลังธนาคารหลังราคา
ลุยเลย
ได้อยู่
ได้หมดเลยนะน่ะเออ
เออมัน ulti เคล ulti ตัวเองเคล
เดี๋ยว
ulti ไม่ใช่
เดี๋ยวอติราคา
ทำไมอ่ะ
เออ
คือไม่ได้รัดเลยอย่าหน่อยอ่ะ
ไม่ประเด็นคือเคล
อติได้ตรงนี้
สั่งจัง
ulti คือโดนด่าหนึ่งร้อย
สั่งจัง
มาทำสิสอนยากก็ออกมาสิเจเกิดนักบอก เออไม่รู้ใจอ่ะ
สามารถมาเล่นป่าเองมา
จริง
มาตีบาลอนเลยมาติพี่ตีไหว ตับ คือไม่หล่อเรื่องอะไรเลย
กำลังไป
โมดูข้างหลังให้พี่หน่อยไม่ต้องแกไม่ต้องเอาดิ
มีคนมาแล้วเนี่ยว้าย
มาฆ่ามันไปฆ่ามันไปฆ่ามันไปหวานให้หน่อยมีหวานไหมโม โมไปจัดการมัน โมไปจัดการมัน
โอ้ยไม่เข้า
แค่นั้นแหละคิดเยอะ
เสริมที่สุดละเออ
ต่อต่อต่อ ได้เกิดใหม่ไปเร็ว
เดี๋ยวโซนเจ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 โซนเจเจเจโซน
เดี๋ยวจะโชนเดี๋ยวจะเป็นวิโชน
เอาเอา วอร์ดวอร์ด
คือเจ๊หลบจาก
ว่าเจ็บแล้วมันไม่
skill มันหน่อย
แล้วมันไม่หลบเลยเหรอคือ
จบ
วืดดูเว
ไปโก ดาเลียสแพ้
ฉันมีซอนยาฮาวเวอร์การ์ดละ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวอิตาลียาเลยเจอฉันนะฉันจะบอกให้นะ ไม่หยุดอะ
ใช้ทุกอย่างไปกับดาเลียสแล้วมั้งที่ดาเลียสแพ้ อู้
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ นี่เป็นไงล่ะ non believer ไหมล่ะ
อุ้ยตอนนี้หนูอันตีเปย์อยู่นะเนี่ย
ทำไมล่ะทำไมล่ะ
ดันเลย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 
ทำไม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 
ดันบนคนหนึ่ง
ทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะนึกว่าจะแน่ จบไหมเกวนอันดับหนึ่งอยู่ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวฉันจัดการเคียวเองฉันมีซอนย่าอยู่ไม่กลัว แกจัดการเลยเดี๋ยวฉันจัดการเคียวเอง
นี่เป๊ะ
สวย
อ่ะด้านล่างต่อด้านล่างต่อด้านล่างต่อ
เดี๋ยวเป็นอันติมากแป๊บนึงนะไปก่อน <laughs> ว่าวันนี้กลัว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะฮะทำไมหรอ ไม่ได้เก่งนะจ๊ะหนู พี่แจ็คใช้กล้องอะไรครับชัดมากใช้กล้อง Predator Queen ค่ะ
อันนี้ของจริงไหมอันนี้ไม่มุกใช่ไหมคะ
ไม่หมก
อ๋อ
โอ้ my god
ก็หน้า หน้าเป็นมันฝรั่งไง
คือเมื่อกี้มันดึงออกทำไม
ไม่หล่อเรือง คือรู้สึกว่ามัน skill หน่วงหน่วงออกไปช้ากว่านิดนึงอ่ะบางในบางช็อตนะ คือรีบจบมากคือเจ๊รอก่อน
ให้ให้ให้ฮาริยาให้ให้ให้ฮาริยากันไป
ไปดันบนไปเร็วเจ๊
นี่แหละเรา กลับละไปเอาของก่อน
อุ้ยข้างล่างโมโม กำลังไปจะโดนไหม
โอ้ หนูกลับแล้วแม่หนู
ไม่คือเรียกแกให้ไปช่วยชีหน่อยเพราะว่าอย่างน้อยชีก็เป็น support แกนะ
ขออนุญาตทิ้งนะคะเพราะว่าไม่ไปแล้ว
และนานยังครับเพิ่งมาขึ้นจ้า
นี่
เพิ่งขึ้นได้ไม่นาน อุ๊ยโดนไหมเนี่ย เว้ย
โดนไม่โดน
เจ๊ทำอะไรอย่านะ ถ้าพี่จะเข้าแกตายนะราคาอย่าเล่น
<chuckles>
ประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะถึง
ไม่ถึงยังไม่ถึงค่ะ หรือเปล่า ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงเกมเลย
นี่ทำไมล่ะไม่กลัวนะไม่กลัวนะไม่กลัวนะเอลเดอร์เจอกันเอลเดอร์โมโมรัง
เอ
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปตรงนี้ก่อน
โอเค
โมโมไปโซนบารอนไว้ลูกเอ้ยไม่ใช่บางกรละนำไว้ลูกไป
บังก่อน
บังก่อนอือ
บังก่อน
ฮะ
เออกำลังจะไปเอา รู้อยู่ เดินอยู่เนี่ย
ถ้ามันจะมา fight เอาเอาคนก่อนนะอย่าไปเอาเพิ่งเอาเอลเดอร์นะถ้าพี่สมัยไม่ทันแล้วมันได้เราแพ้ พี่มาแล้วจ้ะ พี่ได้ Process ละ
ยืนรอตรงนี้ละ
ตักเอาสักคนก็ได้นะจริงๆ
ได้มากกว่าหนึ่งด้วยถ้าจะเอาอะ
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาละมั่น
เอามัน
เอามา
<laughs> อะไรยะ
โอ้ยเฉยๆเมื่อกี้ไม่ได้บอกมั่น
ยืนนี่ก็ได้นะ
อ่าโมตีกับพี่ก็ได้ที่เหลือสู้ไปโมตีกับพี่
ยืนนี่ก็ได้นะ กลาง
มัน
กลาง
แป๊บนึงพี่ไปช่วยก่อน อย่ามั่นนะ อย่ามั่นนะอย่ามั่นนะ สวยโม
ไป เยแววช่วยหน่อย
จบ คิดเยอะ
ได้แล้ว
มีอะไรเอ็กมีเอ็กมีเอ็กซ์คิวทำอะไรกันไม่เห็นกันเลยอะ
เฮ้ยไปดันกลางดันบนดีกว่า เพราะว่าไม่อยากจบ
แหมมีเอ็กซ์คิวคือต้องกลัวด้วยเหรอโม
ทำไมไม่ได้ไลฟ์บ้านแดงแล้วครับวันนี้วันหยุดค่ะวันอาทิตย์ปกติหยุดบ้านจากบ้านแดงอยู่แล้วปกติไม่ได้ทำอะไรวันอาทิตย์ก็เลยแบบว่าอุ๊ยวันนี้ก็ลองดูมาไลฟ์ในบ้านนี้ดูว่าเอา กระตุกไหม
เอ้า
ก็แสดงว่าก็ก็มีกระหน่วงหน่วงบ้าง
ยอมทำไมเล่า
แต่ก็ยังไลฟ์บ้านแดงปกติค่ะ